สวัสดีจ้ะพี่น้อง มากินตำปูมา ปูมาจ้า มาเด้อมาเด้อผักกับมีบักแตง แร่ดิด กับผักคอดนะจ้ะ อืมน้ำลายสัว แก่สร้างเมา เอาออกมาตู้เย็นใหม่ๆเลย ฉ่ำมาก จุ่ม ผิวสีแดงงามๆจ้ะมะเขือเทศ มึงเนื้อมัน ปุ่นนะ อืม ไม่ต้องเอาเนี่ยมาอัน เดี๋ยวก่อนมันก็สิเห็นน้ำ เดี๋ยวกินคำนี้ก่อน อืม อืม มื้อนางน้อยกับหมู่ม่านตำสู่เพิ่นกินมันออกเข้มไปหน่อยนึงเว้ย ตำมื้อนี้แซ่บเป๊ะเลย นางน้อยว่ากำลังพอดีนั่นล่ะว่าซั่น แสดงว่านางน้อยกินเข้มกว่าข่อยเยอะ กิน <laughs> กินปูมันต้องกลมๆเงยเลยพี่น้อง แทะตีนมัน ต้องใส่เวลา ปูมา จากเจ้าผักยังมากินกับมันค่อยสิเข้ากันกับปูพี่น้องมีแต่บักแตงนี่แล้วกับบักแรดิด เร่งเวลาคือเก่าแล้วพี่น้องซ่อมกล้องบ่ทันได้ สิบห้านาที เกินนั้นกระโดดลงมาได้ Facebook ก็ได้ สิให้ดาก้าซ่อมให้ดาก้าก็อยู่เมืองไทยมัน น่ากลับมาเดือนใดบุญ มันกลับสองเดือน นั่งกลับไปเยี่ยม daddy กับ mommy อยู่สุโขทัยจ้ะ กลมๆกลมๆเงยๆจะเฝ้าไล่ตาเลยพี่น้อง เอากลางมันทิ่ม อ้าวลูกให้แล้วเด้อคุณพ่อ พาลูกไปนอนแล้วได้แล้วแม่กินยำปูอยู่ ลูกไข่ลูกไข่งอแงนอนหลับนอนสับนอนหลับ ดินพัน นอนสับหัวแรงจ้ะ เป็นอย่างนอนสับหัวแรงผู้เฒ่าคือไปให้เขานอน บ่ซืนบ่ นอนขึ้นมามันบ่ซืนเนาะ ผีตากผ้าอ้อมเพิ่นว่า บ่แม่นข่อยว่ามันเป็นกุศโลบายนะพี่น้องเนาะเพื่อว่ามันได้เวลาเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายแล้วสินะเพิ่นก็เลยบ่ให้นอนสับหัวแรง มันเวลาเวลาเฮ็ดเวียกแล้วเวลานึ่งข้าวนึ่งน้ำ เตรียมกับข้าวกับน้ำ ไปนอนสับหัวแรงผู้เฒ่ามันเลยด่า ก็คือกินข้าวบ่ให้ร้องเพลงเนาะ เออ <coughs> เฮ็ดกับข้าวในครัวบ่ให้ร้องเพลงแล้วเฮ็ดกับข้าวไปร้องไปนำมันว่าจะได้ผัวเฒ่า กุศโลบายของเพิ่นเนาะ จริงๆแล้วกัน บ่ให้น้ำลายเฮาเด่นกระเด็นลงไปเวลาร้องเพลงร้องเพิ่นน้ำลายสิดงเด่นลงไปน้ำแนวกิน แล้วก็เฮ็ดให้เฮ็ดแนวกินซ่าค่าร้องแต่เพลง กับข้าวบ่แล้วจักเทื่อจังซี้นะ เพิ่นก็เลยว่าร้องเพลงแล้วจะได้ผัวเฒ่าเด้อ ร้องเพลงเฮ็ดกับข้าว เฮ้ย ค่อยได้แล้วนี่ แปดสิบเก้าพ่อใหญ่ เขาบอกเราอยู่ฮอดร้อยปีเด้อ จะได้ขาดน้ำคลีนว่าซั่น <laughs> อยู่โดนๆคือคลีนบ้านเราโลด แปดสิบเก้าฟันยังเต็มแขวอยู่พ่อใหญ่น่ะฟันแท้เด้อบ่มีฟันปลอมฟันยังแข็งแรงยังอยู่ทุกเล่ม ห้ามไปหาหมอทุกหกเดือน มีช่วงโควิดมานี่ล่ะเพิ่นบ่ได้ไป หมอระงับตรวจ ช่วงฤดูตรวจฟันเพิ่น ขออนุญาตนะจ๊ะ กูมีกูมี แซ่บ นัวทั้งพี่น้อง ไปแล้วเลยจ้า ขอบคุณที่เป็นทุกใดซับสไครต์กับพี่น้องค่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้พอกันจีนาสวัสดีจ้าคิวคนไม่เป็นตะหัวได้พี่น้อง มัว ขมวดเขาขมวดเขาว่านี่เป็นร่องเป็นร่องอยู่ บาย